ไปเอาคันอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรเราชื่ออะไร
เออชื่อกี้อ่ะชื่อกี้
อะไรนะครับกี้
กี้กี้กี้
อ่ะทำไมทำไมถึงเอาคันนี้มาเอ่ย
ไม่รู้พี่ชอบดีสวยดีแต่งญี่ปุ่นอ่ะ
ชอบคันนี้เหรอ
ใช่ก็โอเคดีนะ
สีขาว นี่ลายอะไรวะเนี่ยลายสปูนสปอร์ต
ค่ารถรถแข่ง
มูแกนอ๋อลายทุกลาย <laughs> เอาทุกอย่างมารวมกัน
ได้เลย
เป็นแนวญี่ปุ่นพี่ฮอนด้ามันจากญี่ปุ่นหรอก็ต้องจากญี่ปุ่น
อ๋อแนวญี่ปุ่นเนาะโอเคครับเดี๋ยวครับต่อไปเลยอีกเคสของน้องต้าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ยังไงฮะทำไมเอาคันนี้มาครับ
เอ่อจริงๆเหรอพี่ถ้าผมมองว่านะผม VTEC ผมอาจจะไม่ค่อยได้ชอบแต่ผมว่าชอบรูปร่างมันดีอะพี่เพราะมันสวยอะครับ
ขับออกไปเลยดีกว่า
สวยใช่ไหมแม็กขาวซะด้วยนี่อันนี้ลายแต่งเองเหรอหรือโหลดบาวนี่ไว้
ใช่ครับผม ผมอันนี้เอ่ออันนี้ผมแต่งเองพี่ส่วนใหญ่อันนี้ผมจะแบบแปะพวกสติกเกอร์แบบพวกเอ่อ พวกแบบแบรนด์ของตกแต่งจากญี่ปุ่นนะพี่แบบฟองเช่นเอ่อแล้วก็แบบพวกไออุปกรณ์ gaming เช่น Logitech ไอ ดื่ม G Fuel อ่ะพี่ G Fuel ดื่มไหม
อ๋อเห็น <laughs> มันเอาทุกอย่างมาลงนี่หว่าอินเทลก็มา
รู้
รถขายของอันนี้มันเนี่ยรถขายของอะไรนะรถขายของ
สปอนเซอร์
เทคอะไรเทคโนโลยีบอก <laughs> เป็นทำไมถึงเอาสีส้มมาครับกับคันนี้
อ่าที่จริงมันมันถ้ามันมี อี จี ก็เอา อี จี ครับชอบ อี จี อยู่แล้วแต่ มันเหมือนสุดได้แค่ อี เค ไน ก็เลยเอา อี เค ไน มา
เอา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 ใกล้เคียงเนาะ
ไม่เอาใกล้เคียงครับ
reference คือน้ำส้มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับของพี่แบงค์เลยครับ
เชเดี๋ยวเกียร์มาเห็นก็น่าจะดีใจเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่
คุณกัตทำไมเอาคันนี้มาครับ
อ่าส่วนตัวชอบซิวิกอยู่แล้วครับแต่งแนวแบบสไตล์เรียบง่ายครับผม
สไตล์เรียบง่ายอ่ามินิมอลเนาะ
ใช่ครับผมสายมินิมอล
คาดแดงแดงขาว ใส่ล้ออะไรเนี่ย เฮ้ย
อ่าไม่ใช่ล้อเดิมครับผมเป็นล้อของ ผมก็ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วครับเนี่ย
ล้อฮิตนะนี่ถ้าเป็นล้อจริงนี่คนใส่เยอะนะล้ออะไรเนี่ย
<laughs> จริงครับจริง
แล้วก็ป้ายทะเบียนไทยนะฮะป้ายแดงเพิ่งออกออกปุ๊บออกคลิปปั๊บเลย
ใช่ครับผมเพิ่งออก ออกมาจากศูนย์พอดีเลยครับ
<laughs> ออกจากศูนย์พอดีโอเคครับขอบคุณครับทำไมเอาคันนี้มา
อ๋อชอบ Civic ไงชอบตั้งแต่รุ่น เอฟ ดี แล้วอะ
เอฟ ดี เหรอ
เก่านู่นเลย
สีสีขาวอ่ะ นึกว่ามาสมัครงาน
ใช่
<laughs> ไม่ได้สมัครงานด้วยไม่ได้สมัครงาน อันนี้เดิมเลยเหรอนี่
ฮะ
เดิมเดิมหมดเลยเหรอ
อืมใช่เดิมหมดเลย ล้อเดิมชอบเดิมเดิม
เอาเครื่องเครื่องเครื่องอะไรไม่แต่งด้วย
ไม่ได้แต่ง สายชิวซื้อแกงพออะ ขี่ไปซื้อแกงได้กันโอเค
โอ้ อ่าขับไปซื้อแกงเมียใช้ใช่ไหม
ไม่มีเมีย
เออไม่ได้เมียโสดนะครับโสด
เออโสด
<laughs> อ่าโอเคครับปุ๊กว่าไงทำไมเอาเฮ้ยมาคนเดียวเลยนี่พี่หลุดนี่
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ ทำไมทำไมเอา
เพราะมันเรียนล้อหลังได้
เลี้ยวล้อหลังได้จริงเปล่าของในเกมเลี้ยวได้ไหม
มันน่าจะไม่ได้
ในเกมเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวได้แต่ข้างนอก สีแดงซะด้วยล้อทองมาเลยเชียว VTEC จูอะไรนี่ VTEC Turbo ว้าว แสดงว่ามีแต่คนชอบสีแดงนะเอารถสีแดงมา พี่โฟกทำไมถึงเลือกเป็น ดี ซี ทู มาครับ
ก็ไม่ได้มีใครขับ ดี ซี ทู นี่
เพราะไม่มีใครขับใช่ไหม <laughs> ลายมูแกนซะด้วย
ปั่นเนี่ย
มูแกนพาวเวอร์นัมเบอร์วัน แต่ผมผมว่าล้อนี้มันเหมาะดีนะกับ Honda ที่เกมมันเอาเข้ามา
โอ้โหซีวิก
World ที เอส อาร์ นะ
อีเคเก้าเลยไม่ไปเลย
ล้อดาวเออ นั่นแหละ นี่ก็ของผมผมเอามาผมผมตอนแรกอยากขับ อี เอฟ ไม่มี <laughs> มันไม่มี อี เอฟ ก็เลยเอาไอ้นี่มา
เออ ครับ
ครับผม ไหนไหนไหนใครเอามา เอาไม่มีเหรอไม่มีเจ้าของเหรอ
พี่
รถพี่อาร์ตเหรอ รถใครวะ
ใช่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 
ฮัลโหลหัวไหลหัวไหลฮัลโหลมี
พี่เนี่ยแหละ
รถพี่เหรอ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยรถอาร์ตเลสซิ่งไง
เอ้ามึงก็ไปดูป้ายทะเบียนหลังก็ได้
ไหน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 
โอ้โหลืมอาร์ตเลสซิ่งมาแล้ว
ก็ใส่หมวกเคนบ็อกกูด้วยวะ อาร์ เอ็น เค พี อุลายางสวยแล้วเนี่ย ทำไมเอาคันนี้มาครับผม ฮัลโหลหัวไหล เออหัวไหลไม่อยู่โอเคไม่ถามเลย